ภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะค่ะจะได้เกาะติดสถานการณ์ช่วงสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณเอสค่ะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆรายการ Business Line ทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะช่วง ค่ะ Good evening เนาะเมื่อเช้าเรา Good morning กันไปแล้ว
ครับ
<laughs> ทรงผมนี่เปรี้ยมากเลยฮะ
เปรี้ยมากพี่ ได้ทรงเดียวเนี่ยแหละพี่
พี่นี่กระเซาะกระเซิงเลย
<laughs>
<laughs> มีแต่คนชมคุณเอส
ไม่รู้จะเซตยังไงแล้ว เซตได้ประมาณนี้ครับลำบากมาก
คน ชมบอกดูดีนะคุณเอสน่ารักดีแปลกดี
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ น้ำตาจะไหลอะพี่
ดูเหมือนผอมนะดูเหมือนผอม
<laughs> เหมือนผอม
ทรงดูเหมือนผอม เชิญค่ะคุณเอส
ครับพี่ก็ตลาดก็เริ่ม
ค่ะ
sideway down ลงมานะครับที่เราคุยกันภาคเช้านะครับว่ามันเป็นวันศุกร์แล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นวันที่ตลาดเองเนี่ย ก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์เรื่องเดิมนะครับเรื่อง
ค่ะ
สัญญาณผู้ติดเชื้อนะครับ มันมีรายละเอียดของตัวศบคออกมานิดนึงนะครับในช่วงระหว่างวันนะครับว่าก็น่าจะนะครับเสนอขยาย
ค่ะ
ล็อกดาวน์นะครับออกไปอีกนะครับหลังจากที่สิ้นสุดวันที่14สิงหาคมนี้นะครับวันนี้ก็คงรอ
อืม
ตัวศบคชุดใหญ่แล้วก็ครม.
ค่ะ
อนุมัติอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเขาประเมิน3 scenario ด้วยกันพี่ม่อนก็ ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่ล็อกดาวน์เลยเนี่ยนะครับผู้ติดเชื้อรายวันอาจจะสูง 60,000 จนถึง 70,000 รายต่อวันเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดล็อกดาวน์นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการล็อกดาวน์เนี่ยประมาณสัก 20% เนี่ยนะครับช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนกันยายนเราอาจจะเห็นตัวเลขระดับประมาณ 45,000 รายต่อวันก็หมอเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอะไรที่
ค่ะ
เป็น downside risk นะครับของตลาดเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้า ล็อกดาวน์มีประสิทธิภาพสัก 25% นะครับแล้วก็ ยืดไปอีกสัก2เดือนเนี่ยนะครับเขาคิดว่าผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยจะเริ่มนิ่งๆแถวๆ
ค่ะ
20,000 รายบวกลบนะครับแล้วก็พยายามเร่งฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุก่อนเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากลุ่มเสี่ยงก็คงเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเพราะว่า ถ้าเขาติดเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเสี่ยงในเรื่องตัวสุขภาพค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บุคคลทั่วไปเองก็ อาจจะต้องป้องกันตัวเองนะครับในระดับที่เข้มงวดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมมองในเรื่องหนึ่งว่า downside risk ของตลาดเนี่ยเพิ่มเติมอันแรกเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องตามก็คือ ภาพของตัวมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยจะมีการขยายจังหวัดเพิ่มเติมไหมตอนนี้29จังหวัดที่ล็อกดาวน์เข้มงวดเนี่ยนะครับ contribute ประมาณสัก 60% ของ GDP ของบ้านเรานะครับถ้าขยายแน่นอนครับกลุ่มภาคบริการร้านอาหารนะครับการบริโภคท่องเที่ยวนะครับธนาคารก็น่าจะเป็นกลุ่มที่มีdownside เพิ่มเติมนะครับเป็นตัวถ่วง นะครับแล้วก็ ตัวตลาดเองตอนนี้นะครับก็เริ่มมีความไม่แน่ใจนะครับในเรื่องตัวพวกกลุ่มภาคการผลิตเหมือนกันเพราะว่าเริ่มเห็นสัญญาณลบเล็กๆนะพวกภาคการผลิตที่เริ่มมีปัญหาเรื่องตัวแรงงานนะครับแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการอันนี้ก็คงเป็นอะไรที่เราคงตามดูเป็นรายบริษัทเลยนะครับว่า บริษัทไหนบ้างที่มีความเสี่ยงในเรื่องการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วก็จะส่งผลต่อกำลังการผลิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มส่งออกเองเนี่ยนะครับ หลายๆตัวเองอาจจะเริ่มเสียโมเมนตัมระยะสั้นได้เหมือนกันนะทั้งอาหารทั้งชิ้นส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ด้านที่3นะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือ ถ้าเทรนด์เนี่ยนะครับมันไป 40,000 จริงผมไม่ได้คาดหวังจะให้เกิดนะครับถ้ามันไปแบบนั้นจริงเนี่ย แน่นอนครับเอาแค่ตัวเลขพุ่งเกิน 25,000 ไปต่อเนื่องเนี่ยความเสี่ยงต่อการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมก็มีละนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ค่อนข้างจะ สถานการณ์น่ากังวลนะครับต่อโอกาสที่เราจะเปิดกิจกรรมภายในในช่วงต้นเดือนตุลาคมเองเนี่ยยังคงต้องลุ้นนะครับว่า
ค่ะ
มันจะมีdownside risk ไหมนะครับส่วนค่าเงินบาทวันนี้อ่อนค่าที่สุดเร่งที่สุดในเอเชียนะครับเทียบกับตัวดอลลาร์ ดีดขึ้นมาประมาณเกือบๆ 1% นะ 0.82% นะครับ ก็ 33.33 ทะลุไปแล้วนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดเองก็คงผันผวนเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเองนะครับก็
ค่ะ
โมเมนตัมวันจันทร์ก็คงตามเรื่องเดิมว่าตัวเลขมันเริ่ม soft ไหมนะครับถ้ามันไม่ได้ peak ตัวนี้มากก็ตลาดเองก็อาจจะมีลุ้น rebound เล็กๆในช่วงต้นสัปดาห์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นกรอบดัชนีเองเนี่ยก็
ค่ะ
1,500 นะครับกับ 1,550 นะครับกรณีแย่เซ็ตก็จะมีฐานอยู่ที่ 1480 ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็น ช่วงที่ตลาดเองจะเริ่มตามนะครับในเรื่องตัวสัญญาณของผู้กำหนดนโยบายการเงินสหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนคอนเซนซัสเองจะเริ่มมองนะครับว่าความโน้มเอียงของนโยบายการเงินเนี่ยนะครับอาจจะเร่งตัวกว่าที่คิดนะครับแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์หลายๆรายเนี่ยเริ่มออกมาส่งสัญญาณว่าอยากเห็นเฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่านี้นะครับเพราะ กังวลในเรื่องตัวความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจนะครับว่าอาจจะร้อนแรงเกินไปของตัวเศรษฐกิจสหรัฐนะครับอันนี้ก็คงเป็นตัวความเสี่ยงแต่ว่าดอกเบี้ยนโยบายมันคงไม่ขึ้นเร็วหรอกแน่นอนว่าคงไม่ได้ขึ้นในปีนี้หรืออาจจะปีหน้าอาจจะยังไม่ได้เห็นแต่ว่าไอ้ตัวนึงที่มันอาจจะมาคือเรื่องตัวการลดเงิน QE ซึ่งอยู่ใน process ที่ตลาดยังกำลังจับตาดูอยู่นะครับอันนี้ก็คงเป็นตัวแปรหลักๆของเราในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ก็เป็นโค้งสุดท้ายของตัวผลประกอบการนะครับที่จะออกมากันก็จะพ้นช่วงงบแล้วแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยตลอดสัปดาห์สิ่งที่เราต้องตามดูคือการประชุมนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่นะครับจะมีสัญญาณในเรื่องตัว
ค่ะ
หลากหลายอุตสาหกรรมให้เราเห็นว่า งบ Q2 บางตัวจะดีบางตัวจะแย่นะครับแต่เทรนด์ Q3 เนี่ยใครจะรับผลกระทบเยอะบ้างอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของตัวตลาดครับผม
อืมความเสี่ยงภายในก็เยอะเลยนะคะคุณเอ็กซ์ทั้งในเรื่องราวของงบทั้งในเรื่องราวของล็อกดาวน์
จริงๆก็ทั้งหมดมันก็เรื่องเดียวเรื่องเดิมนะครับคือวันนี้ถ้าเราดูตลาดอะไรอ่ะพี่ม่อนฟิลิปปินส์นะ
ค่ะค่ะ
ฟิลิปปินส์ลงไป 3.6% พี่ม่อนก็คือเรื่องเดียวเลยครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเขาเร่งขึ้น
อืมอืมอืม
เกิน 12,000 รายเขาหมื่นกว่ารายเนี่ยเขาก็กังวลมากแล้วแล้วก็ล็อกดาวน์2 สัปดาห์หุ้นเขาก็ลงนะครับ
ค่ะ อืม
ลงค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะของเรา 20,000นะ
ตอนละ 20,000 กว่านะครับ แต่เราก็ ต้องบอกว่าเราก็พยายามนะวันนี้ผมเห็นข้อดีอย่างหนึ่งของตลาดหุ้นไทยคือเราพยายามประคองใน sector ที่รับผลกระทบน้อย วันนี้กลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่งบออกมาดีนะครับแล้วหุ้นเองเนี่ย
ค่ะค่ะ
ยังขยับขึ้นไม่มาก ตัวบำรุงราษฎร์ก็นำขึ้นมานะครับ BDMS ก็ตามขึ้นมาเพราะว่าโรงพยาบาลใหญ่เองงบน่าจะค่อนข้างดีในช่วงครึ่งหลังนะครับมากกว่าครึ่งแรกอีกเป็น
อืม
Q2 ที่ดีก็เป็นตัว firm ว่าโมเมนตัมน่าจะดีนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัว กลุ่ม โลจิสติกนะครับอย่างพวก packaging เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ช่วยนะครับสลับเข้ามาประคองตลาดนะครับนอกจากนี้เองก็จะมีพวก Energy ขั้นกลางนะครับ พวกโรงกลั่นปิโตรเคมีบ้างที่สลับมาช่วยประคองตลาดคือเซตเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นการขายทุก sector นะครับนั่นหมายความว่า position ในการปรับพอร์ตเนี่ย ยังค่อนข้างมีเหตุมีผลในการสวิชไปสวิชมาอยู่นะครับแต่ผมแนะนำเหมือนเดิมว่ากรอบของตลาดเองเนี่ยผมว่า sector ที่น่าจะแข็งนะครับ น่าจะแข็งแรงเนี่ยน่าจะเป็นตัวโรงไฟฟ้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ICT นะครับแล้วก็รวมไปถึงส่งออกเพราะว่าในแง่ตัว earning ฐานกำไรเนี่ยยังดีต่อเนื่องอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเริ่มมาเช็ครายละเอียดมากขึ้นว่าแต่ละบริษัทเองเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงด้าน การบริหารจัดการนะครับกำลังการผลิตมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ สุ่มเสี่ยงนะครับต่อเรื่องการติดเชื้อที่มันแพร่ระบาดนะครับเป็นวงกว้างมากขึ้นครับผม
อืมค่ะทีนี้สิ่งหนึ่งที่คุณเอ็ดได้พูดถึงนะฮะสิ่งที่เป็น
ครับพี่
worst case ที่พี่มองอยู่นะฮะ คือตอนนี้เรากดไว้ที่ 20,000 แต่ถ้ามากกว่า 30,000 หรือ 40,000 หรือ 50,000
ครับ ครับ
ตัวเลขพวกนี้ในส่วนของ แบงก์หลายแห่งก็ได้ประเมินทั้ง worst case max เป็นเต็มเต็มที่ 50,000 นะฮะ ในจุดนี้สำหรับประเทศไทย max คนผู้ติดเชื้อต่อวันนะฮะ
ครับ50,000ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ worst case
โอ้เยอะจัง
จุดเลวร้ายสุดประมาณนี้นะคะที่เขามอง
นะครับ ไม่ต้องถึงนั้นได้ไหมไอพี่ถึงแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
แต่ก็อาจจะเป็นเหมือนเป็นลักษณะแบบว่าไปรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
แต่ในจุดหนึ่งที่ จำนวนผู้ป่วยอยู่บนเตียงนี่แหละซึ่งรัฐบาลเองพี่ไม่แน่ใจว่าเขาแยกแยะกันหรือเปล่าในจุดผู้ป่วยอยู่บนเตียงกับผู้ป่วยต้อง กลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
เขาจะเหมือนอเมริกาพีคไปแสน
ครับ
อะไรนะแสนคนแต่ว่าเขาอยู่ได้เพราะว่าผู้ติดเชื้อก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยมันแยกแยะกันตรงจุดนี้เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้านเรา
ครับ ครับ ก็ผมคิดว่าตรงนี้ก็เขาก็พยายามนะครับบริหารจัดการอยู่เพราะว่า คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คุยกันนะว่าหลากหลายจังหวัดนะครับซึ่งแพร่ระบาดแรงขึ้นก็เริ่มทำพวกเตียงสนามนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานอกจากโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนแต่ละจังหวัดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ในส่วนตัวผู้ป่วยเองเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเข้าระบบแล้วเนี่ยก็คงรวมไว้ด้วยแหละนะครับเป็นผู้ป่วย นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ตัวการวิเคราะห์ของเขาก็คงมองอีกทีหนึ่งว่า ในเรื่องตัวผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ติดเตียง ใช่ใช่
มันมีมากน้อยแค่ไหนถ้าเคสที่อยู่ที่บ้านก็ถือว่ารวมเป็นผู้ป่วย
อืม
นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเคสที่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักแล้วก็
ค่ะ อืม
ยังคงพอที่จะเขาเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการบริหารในเรื่องตัว
ค่ะ
กระจายยาให้เพียงพอนะครับผมเข้าใจว่า บ้านเราเองเนี่ยเริ่มมีการผลิตตัวยานะครับแล้วก็ ส่งสัญญาณเรื่องความเชื่อมั่นนิดนึงว่าช่วงวันสักเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะผลิตได้เยอะนะครับไม่ใช่หลักแบบ2ล้าน3ล้าน โดสแล้วนะครับอาจจะเร่งขึ้นระดับประมาณสัก20-40 ล้านโดสซึ่งถ้าทำได้จริงๆก็มันก็จะเป็นอะไรที่ timing ก็จะช่วยผ่อนคลายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราต้องตามกันนิดนึงคือลุ้นนะครับว่าโควิด -19 เนี่ย peak ไม่เกินช่วง กันยาไปมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะค่อยๆเปิด กิจกรรมภายในได้ในช่วง ตุลาคมนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าทุกๆ2สัปดาห์4สัปดาห์นะครับหรือ6สัปดาห์ที่มันลากยาวไปเนี่ย เราก็ เสียหายในเรื่องตัวเศรษฐกิจไปเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เข้าใจก็ต้องรอดูว่าการบริหารจัดการของตัวภาครัฐเนี่ยนะครับเขา วาง position ยังไงบ้างนะครับเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อเองเนี่ยการออกมาตรการเข้มงวดมา2รอบเองก็ยังคง เรายังไม่เห็นว่าเอ๊ะเป็นยอดจริงหรือเปล่านะครับคือมีการคาดการณ์ว่าตอนนี้ มันควรจะเป็นโซนยอดได้แล้วนะใน1สัปดาห์ข้างหน้านี้อาจจะมีบางวันดีขึ้นไปบ้างแต่ว่าควรจะเป็นโซนยอดแล้วแต่ถ้าเกิดมันกลายเป็นภาพที่ไม่เป็นโซนยอดอีกนั่นคือ
ค่ะ
downside risk มากกว่าที่ตลาดคิดละนะครับผม
ก็ว่ากันแล้ววิธีการนำเสนอวิธีการติดตามในเรื่องราวของการแพร่ระบาดจะเป็นลักษณะไหนก็
ครับ
อะไรที่ทำให้คนตกใจหรืออะไรทำให้คน
ครับ
โอเคเป็นทั่วไปนะคะ
ครับพี่
ได้ทีนี้ในส่วนของหุ้นก็เหมือนเดิมมีนักลงทุนฝากถามว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์ยังน่าเก็บไหมถ้าในกรณีที่ถือยาวๆ
กลุ่มแบงค์เนี่ยข้อดีก็คือเรื่องเดิมนะครับเรื่อง valuation ที่ค่อนข้างถูกนะครับเพียงแต่ว่า catalyst แรงหนุนปัจจัยบวกยังไม่ค่อยมีเพราะว่าเป็นตัวที่ซับในเรื่องตัว ความเสี่ยงเศรษฐกิจบ้านเราเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วผมไปเรียนไปแล้วว่า ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยไม่แน่นะครับตอนนี้ต้องดูตัวเลขผู้ติดเชื้อด้วยนะครับว่าการประชุมเดือนกันยายนอาจจะมี downside risk ได้ ถ้าลงเนี่ยประมาณการของ กลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับในปีหน้าถ้า ดอกเบี้ยนโยบายลง25 basis point ก็ประมาณสัก 12% ถึง 18% ต่อตัวที่จะต้องหันประมาณการลงนะครับ แต่ว่าผมก็เคยดูเหมือนกันว่าวงจรของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับ ในรอบสุดท้ายเองเนี่ยหุ้นมันจะลงไม่ค่อยเยอะนะถ้าสมมติว่าลงจริงๆนะครับมันจะใกล้ๆโซนฐานเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆดอกเบี้ยนโยบายลงได้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย แบงก์อาจจะไม่ลงลึกกว่านี้มากนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าซื้อได้ไหมให้แบ่งไหมซื้อนะครับตัวหลักที่ผมคิดว่าในเชิงพื้นฐานโอเคหน่อยก็ BBL นะครับ Tisco นะครับรองลงมาก็จะเป็น KBank เกียรตินาคินนะครับก็คงโฟกัส4ตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครจะค่อยๆแบ่งไม้ซื้อครับผม
<coughs> ก็ FC Bank ก็พี่เข้าใจนะ
ครับ
ว่าอยากเก็บ <coughs> แบ่งไม้ซื้อแต่ว่าดอกเบี้ยน่าจะลงที่โนมูระประเมินไว้นะคะก็อาจจะ
มีความเสี่ยงครับมีความเสี่ยงว่าอาจจะลงครับผม
มีผลต่อราคาหุ้นต่อราคาหุ้น
ครับผมครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับพี่
ก็ประมาณนี้สำหรับบรรยากาศตลาดในสัปดาห์หน้าก็คือแนวรับแรงๆก็1480นะคะคุณเอสค่ะ
ครับ 1,500 กับ 1480 นะครับต้านวันบนก็ 1550ครับผม
อืม อืม ค่ะโอ้
ส่วนตัวซุยยู
ต้านก็ใหญ่ ค่ะค่ะเชิญค่ะ
<laughs> พี่ม่อนก็ ยัง เป็นภาพของการ sideway แล้วก็สู้อยู่นะครับก็
ค่ะ
ผมคิดว่า ภาพรวมคือถ้าเบรก914เนี่ยนะครับคนที่ short สั้นๆต้องหลบก่อนนะครับแต่ถ้าเบรก922นะครับ คน short time frame ใหญ่มาอาจจะต้องปิดก่อนนะครับผมเป็น2ระดับส่วนด้านล่างเองคนถือ short ดู900นะครับกับบริเวณ880ก่อนครับผม
ค่ะ914ต้องล็อกออกมาเหรอว่า924ค่ะคุณเนตตัวซีรีส์อยู่
914เนี่ยคนเทรดสั้นเนี่ยนะครับดีดขึ้นมาเนี่ยต้อง
ซี
stop นะครับผมแต่922สำหรับคนที่เล่นรอบใหญ่รอบยาวมาครับผมว่าถ้าตรงนั้นอยู่ไม่ได้แล้วนะครับผม
ค่ะ ไปได้
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ซีรีส์อยู่ก็ ก็สู้ๆกันอยู่ในลักษณะ SET50 เองนะคะตลาดเขียวตัวตลาดแดงแต่ตัว S50 ซีรีส์อยู่กับเขียวอะไรสลับกันไปสลับกันมานะตอนนี้
ใช่ใช่ก็สลับสู้ครับบางช่วงตลาดดูอ่อนแอกว่า
ค่ะ
SET50 บางช่วง SET50 ดูอ่อนแอกว่าแต่เทรนหลักช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ใช่ใช่
SET50 ดูอ่อนแอกว่านะครับในช่วงที่ผ่านมา
เออ ค่ะ
ครับผม
แต่หุ้นตัวกลุ่มตัวใหญ่ที่พี่กำลังตามอยู่อย่างเช่นปตท.พวกนี้เป็นยังไงฮะมันจะสลับกันยังไงไหมฮะ รอบนี้
ก็คือวันนี้ผมเข้าใจว่า มัน เป็นภาพที่พยายามประคองตัวเซ็ตนะครับ คือหุ้นเนี่ยนะครับหลายๆตัวเองมันจะไม่ได้เป็นลง รวดเดียวทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหุ้นใหญ่มันจะมีจุดที่ พอมันลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วนักลงทุนเองก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นจุดที่ ควรจะต้องประคองนะครับหรือว่าลุ้นว่าจะเป็นฐานบ้างหรือเปล่านะครับแล้วตัวปตท.มัน sideway range 34 บาทบวกลบมา 2-3 วันแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สลับมาประคองตลาดแต่ว่า guidance ที่เรามองนะครับ outlook ที่เรามองเนี่ยเรามองว่าราคาน้ำมันนี้น่าจะ peak นะครับในระยะสั้นไปแล้วนะครับ78เหรียญ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่าปตท.เองเนี่ย ยาวๆก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเด่นกว่าเนี่ยเรามองพวกโรงกลั่นนะครับถ้าจะเอาก่อนนะ
ค่ะ
ผมว่าโรงกลั่น
เช่น
GC ไทยออยล์อะไรพวกนี้นะครับก่อน นะครับถ้าเกิดขาปิโตก็อ่อนตัวอาจจะมองพวก
อ๋อ
IVL อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ IVL ก็ยืน
ผมคิดว่ามันเป็นตัวสลับมาประคองเพราะพี่ม่อนประคองตัวปตท.เนี่ย สัก2ช่องเนี่ยเซ็ตมันก็แข็งไม่เยอะนะแต่ปตท.ถ้าลงไปสัก2 ช่องเนี่ยเซ็ตหายไปเยอะ
สองช่อง
ครับ นะครับมันก็เป็นแบบนี้นะเมื่อเช้าเราคุยกันเนี่ยเซ็ตยังบวกอยู่เลยบวกอยู่
<laughs> ค่ะ ใช่8 จุด
5 6 7 จุดได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับพี่ ครับก็ค่อยให้ดูครับ
ก็ ไซด์เวย์ อืม
ครับผม ก็ในช่วงที่มัน นายตลาดเขาดูเกรี้ยวกราดก็จะยังมีคงมีความผันผวนนะครับแต่มันก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะครับเราก็ค่อยๆมองจังหวะมองโอกาสไปครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ทองคำคืนนี้ค่ะคุณเอส
ส่วนทองคำเหมือนเดิมครับพี่ครับทองคำเหมือนเดิมก็กรอบนะครับ1766นะครับ1785นะครับแนวรับก็1750นะครับ1730ครับ
ค่ะค่ะค่ะ โอเคเยอะจังเลยเนาะแนวรับของทอง
อ๋อข้างล่างถ้ากระแทกมันลงได้แรงอะพี่ก็ต้องค่อยๆดูแต่ว่าเวลาขึ้นมันไม่ได้ขึ้นได้ไม่แรงหรอกครับมันจะค่อยๆแกว่งขึ้นมา
เออ
ครับผมเพราะมีความเหวี่ยงผันผวนอยู่ครับผม
โอเค อ๋อทองคำเนาะยังมีความเหวี่ยงกันอยู่
ครับพี่
ได้ค่ะคุณเอกก็รอลุ้นเนาะเสาร์อาทิตย์นี้
ครับก็ลุ้นให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นนะครับอยากให้สถานการณ์โดยรวมค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะครับก็ค่อยๆติดตามกันนะครับผม
ว่ายอดผู้ติดเชื้อ ค่ะ พอดีการกระจายในเรื่องการตรวจ มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คาดว่าจะอาจจะเจอเชื้อได้มากยิ่งขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง
วัน
นะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราตรวจเฉลี่ยประมาณ 52,000 นะพี่ม่อนค่าเฉลี่ย 7วันล่าสุดแล้วถ้าเกิดเราดู
ค่ะค่ะ
ว่าเราติด 23,000 เนี่ย มันเกือบ 50% เลยนะว่า40 44 45% นะใช่ไหมต้องบอกว่าการติดเชื้อในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม ครับผม
ก็ลองติดตามประเทศไทยว่าจะรับมือกันไหวไหมสำหรับเรื่องราวของ
ครับผม
ยอดผู้ติดเชื้อและวิธี
ต้องไหวพี่ต้องไหวครับต้องไหวครับก็ลุ้นให้ทุกคนต้องรอด
แต่วิธี การเนาะ <laughs> เรื่องเตียงส่วนหนึ่งนะคะมีทั้งเตียงสนามและผู้ป่วยไม่ต้องติดเตียง
ครับพี่
ไปรักษาตัวที่บ้านนั่นเองนะคะค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเอสสำหรับข้อมูลประจำสัปดาห์นี้
ครับยินดีครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะ สัปดาห์นี้คุณเอสก็เกาะติดสถานการณ์ให้กับนักลงทุนนะคะตั้งแต่วันจันทร์นะคะแล้วก็ปิด สัปดาห์ก็คือวันศุกร์นี้สิ่งที่คุณเอสพูดถึงในเรื่องราวของ ทิศทางหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นปัจจัยต่างๆนะคะว่าจะมีผลกระทบอะไรในช่วงสัปดาห์หน้าเยอะพอสมควรนะคะนักลงทุน ก็ต้องติดตามกันไปนะคะหุ้นต่างๆเองนักลงทุนใจเย็นๆนะเพราะว่าแนวรับที่คุณเอสพูดถึงก็คือ 1,480 ดังนั้นเองท่านที่สนใจในหุ้นตัวใหญ่ๆต่างๆนะคะเป็นลักษณะทยอยซื้อถ้ารักตัวไหนชอบตัวไหนตามกันเข้ามาทั้งปีทั้งชาติชาตินี้และชาติไหนก็ตามนักลงทุนก็สามารถทยอยนะถ้าเรามั่นใจในเรื่องราวของผู้นั้นและธุรกิจไม่ได้เจ๊งในอีก10ปีข้างหน้านั่นเองนะคะค่ะ